ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำเค้กวุ้นวินเทจง่ายๆนะคะ เป็นเค้กวุ้นทรงกลมค่ะ เป็นเค้กวุ้นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นไม่ใหญ่เนาะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นลายวินเทจแบบนี้นะคะ เป็นรูปทรงกลม เป็นเค้กวุ้นนี่ ชั้นจะไม่หนามากนะคะ ทำง่ายๆค่ะ สามารถทำขายเพื่อประกอบอาชีพได้ด้วย ในคลิปนะคะจะสอนเทคนิคการหยอดแบบง่ายๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เพิ่มเติมและวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ จะมีพิมพ์วุ้นวินเทจเป็นแบบพิมพ์ทรงกลมนะคะ จะสามารถทำเป็นเค้กวุ้นชิ้นเล็กๆได้เลยนะคะ ซึ่งพิมพ์ตัวนี้จะยาวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการตัดครึ่งนะคะ จะได้มีแบบว่าสองช่องจะได้หยอดง่ายๆนะคะ สีผสมอาหารก็จะมีสีเขียวค่ะ คลิปนี้เราจะทำเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมให้ทำพร้อมกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลย เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัว หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็จะได้น้ำวุ้นใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเข้ากันค่ะ ก็จะมาเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เทลงไปเลย เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันแล้วนะคะ เราก็มีอุปกรณ์เสริมค่ะ ก็จะเป็นสลิงนะคะ ดูดวุ้นกะทิขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้เลย เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็บีบวุ้นกะทิลงไปเลยแบบนี้ค่ะ ก็ไล่มาตามลายเลยนะคะ ซึ่งไซลิงหัวแหลมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยบีบง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เสร็จไปคู่หนึ่งนะคะ นี่ก็มาทำคู่ที่สองค่ะ แผ่นหนึ่งจะมีอยู่สี่แบบด้วยกันนะคะ เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในหม้อเลยค่ะ ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนชา คนให้ผงวุ้นละลายแล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วนำมาตั้งไฟแล้วคนจนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ เติมน้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม หลังจากนั้นคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายหมด เสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาทำวุ้นสีกันแล้วนะคะ เราก็จะทำวุ้นน้ำใสนะคะ ผสมกับสีเขียวขี้ม้าค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นสีเขียวเนี่ย มาเทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ ใช้ช้อนรองด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ให้วุ้นเซ็ตตัว เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นกะทิสีขาวมาเทปิดท้ายค่ะ เทจนเต็มพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้วุ้นทั้งหมดเซ็ตตัว แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ ตอนนี้วุ้นวินเทจทรงกลมก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำวุ้นออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะชิ้นแรกกันค่ะ คลี่คลี่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ดันแบบนี้เลย นี่จะหลุดออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะ เราก็เอาแพ็กเกจมาเลยค่ะ วางค่ะ เป็นแพ็กเกจกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ นี่สวยมาก ชิ้นที่สอง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวุ้นวินเทจทรงกลมค่ะทำออกมาแล้วจะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้วุ้นใสเพื่อตัดสีวุ้นกะทิให้ออกมาดูเด่นนะคะ จะได้เห็นลวดลายชัดเจนค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์วุ้นวินเทจสวยๆจากร้านคุณแพรด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ